ล้างก่อน ก่อนไส้หลายกี่ต้นหลายกี่ต้มหลายล้างจักแซก ไปก่อนได้ปะเนี่ย
ครับผมพ่อขอบคุณครับครับผม
ใจอะไรจ้า ขนาดก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ตามการผ้าเบรกหน้าหลัง โดยช่างหลัง
ขอบคุณครับ มันฝุ่นหลายครับ ฝุ่นมันหลายเฮาก็ขัด ใสแจ๋ว ฉีดปืนลมสักหน่อย
ขั้นนี้บ่หนักคือจังขั้นฮะ
แม่นครับ
ขั้นของตาเนี่ยโอ้หนักเลย จานจุดไล่ครับ
ครับ
นี่ครับข้างบนอะไร ขัดทำความสะอาดล้างเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนมันก็ ขี้ทรายมันเยอะ น้ำดูดทรายขึ้นมาเห็นไหม อืมแล้วก็กดเบรกเข้าไป หยอดน้ำมันเรียบร้อย หยอดเลื่อนเข้าไป
วันนี้ซื้อไปใส่เราเส้นความนะ
อืม เปิดน้ำมันเนี่ยกันหูจะกันเนี่ยเส้นความ ปั๊บเนี่ย ใช้เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกไม่ถึงห้านาที ผู้ชำนาญการเรียกว่าจะเฮ็ดของ ผู้ปกครองเนี่ยห้วยครึ่งชั่วโมงพอแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงพอแล้ว ก็สิย่างข้อแต่ละอัน เออ สร้างมาให้ดูนะครับ เรียบร้อยเบรกหน้า แล้วก็กำเบิ้ง ขามันแข็งดิแข็งคือยังขั้นมึงนั่นเท่งไหนก่อน
ยอดฉีดโอ้ฉีดโซเนียกันละ
ยอดมึงเด้ มาแต่เขา
เออคันนี้เฮาโซเนียเขาหมดครับ
ใส่ ใส่ เสน่ห์ข้างบนใส่น้ำมัน
อืมแค่นั้นมันเป็นจังได
เราเลื่อนยังไงมันจะนิ่มขึ้น อ๋อ นี่
มันก็บ่ค่อยของเนาะ
อืมนี่เลยนิ่มแล้วนิ่มแล้ว
บ่
จากกึดๆดิจากที่มันกึดๆนะ
อืม ครับ
มันก็นิ่มเขานี่ว่าคำมันกึดขึ้นมาแต่ยอดเขานี้ยอดเขา
ครับ ครับเออลื่นอีหลีเนาะลื่นอยู่ลื่นอยู่
โอ้ลื่นเด้ เออว่าหันกึดกึดอยู่โอ้จะได้หยอดอยู่สินะ ได้น้ำมันนะเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
จังหน่อยดิ
มาจักหน่อย
เดี๋ยวใส่รถเจ้าของกันมันกึดกึดอยู่ไหม <laughs> เออมันแข็งก็ได้อยู่หันน่ะเออโอ้
ได้อยู่ มันก็พอได้เนาะ
นี่มันรอเลื่อนตรงนี้นะครับ อืม เข้าทางเพิ่น นี่เราจะมีการเคลื่อนที่นะครับก็หยอดน้ำมันใส่ อืม กลับมึงด้วย เด้ นิ่มขึ้นดิเออมาหันมันแข็งกระเดนะ เอออ่าแบ่งปันนะครับมามันดังกำกำแล้วกระดึดกระดึดกระดึดอยู่กับน้ำมันหยอด อืมอันนี้ยังบ่